สวัสดีครับ หลายคลิปที่ผมได้ทำเกี่ยวกับตัวฟังก์ชันแล้วก็ตัวเมนูของกล้อง Sony A73 นะครับ ทีนี้เมื่อเราจะเริ่มถ่ายวิดีโอกัน เราควรจะปรับเมนูไหนก่อน คลิปนี้นะครับจะพาไปชมการปรับแต่งเมนูง่ายๆ ก่อนที่เราจะถ่ายวิดีโอกัน ไปดูกันเลยครับผม เมื่อเราเปิดตัวกล้องแล้วใช่ไหมครับ เราจะก่อนจะถ่ายทำวิดีโอนะครับ เราก็มาดูก่อนว่าเราต้องปรับอะไรก่อนนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ดู ถ้าสมมติว่าเราจะถ่ายบุคคลมีการพูดนะครับ ให้สังเกตที่ VU meter ตรงนี้นะครับ มันต้องมีเสียงเข้า ถ้าสมมติเราต้องการเช็คจริงๆ เราก็ไปที่เมนูตัว Movie 2 นะครับ แล้วเลื่อนลงมาตรง Record Level นะครับ ลองพูด 1 2 3 4 พยายามอย่าให้กราฟตรง VU meter กราฟเกณฑ์ตรงนี้ครับ เกิน 12 มันจะได้ไม่พีคโอเค อันนี้ก็ปกติโอเค ต่อมานะครับ ให้ทำการกดที่ตัวของ FN หรือกลุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ทีนี้ล่ะครับ เราจะทำการปรับเมนูแรกที่อยากจะให้ดูนะครับ ก็คือตัวของ ISO นะครับผม ตัวนี้นะครับ ISO ตัวนี้ เราสามารถปรับแต่งได้เยอะนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเราจะไม่ทำให้ภาพมันโอเวอร์มากนักนะครับ ก็เลือกสักประมาณ 800 นะครับ กดโอเคไปนะครับ แล้วกดปุ่มฟังก์ชันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัวของ Focus Mode นะครับ ให้ทำการเลือกเป็น Continue นะครับ AF นะครับ เพราะว่ากล้องจะได้ตามวัตถุโฟกัสอยู่ตลอดนะครับตัวต่อมานะครับ เป็นตัวของ Focus Area นะครับ อยากให้เลือกเป็น Wide ไว้นะครับผม เพราะว่ามันจะได้โฟกัสกว้างๆ เพราะว่าเวลาถ่ายโอบางทีพิธีกรอาจเดินไปเดินมานะครับ จะได้มีพื้นที่ในการโฟกัสกว้างขึ้นนะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับ เป็นตัว White Balance นะครับผม ในตัวนี้นะครับกล้องจะมี White Balance ให้เราเลือกอยู่หลายตัวนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้สภาพแสงจริงๆณเวลานั้นนะครับ ให้ทำการเลือกที่ตัว White Balance ที่ขึ้นว่า Set Custom Setup นะครับ แล้วก็หากระดาษ A4 สีขาว สักตัวหนึ่งนะครับผม ไปวางไว้ที่หน้ากล้องนะครับ แล้วก็ทำการกดที่ตรงกลางนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับ กล้องก็จะปรับสภาพแสงณเวลานั้นให้นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้แสงสภาพนั้นจริงๆนะครับผม ส่วนมากแล้วผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่ ผมก็จะใช้ตัว ที่เป็นสำเร็จรูปไปนะครับ แต่ตอนนี้ สภาพแสงสวยมาก ผมขอใช้ตัวนี้แล้วกัน โอเค ผมปรับไปแล้วนะครับผม แค่นี้ครับ ก็พร้อมถ่ายวิดีโอได้แล้วครับผม ปรับแต่งง่ายๆครับ เราก็สามารถกดอัดได้เลยครับผม แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ